สารคดีสั้น จุดยืน จุดเปลี่ยน จุดจบ กรณีปราสาท phraviharn เมื่อครั้นปีพุทธศักราช 2442 สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมสรรพสิทธิประสงค์ ข้าหลวงต่างพระองค์มณฑลตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยข้าราชบริพารและกองทหาร ได้เสด็จตามคำกราบทูลของพระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ปัญญาขุขันทิน ผู้ว่าราชการเมืองขุขันธ์ และพระยาบำรุงบูรประจัน จันดีกาญจนเสริม จางวางเมืองขุขันธ์ ว่ามีปราสาทหินที่งดงามตั้งอยู่บนเขาพนมดงรัก ทางทิศตะวันตกของช่องโพย ในปลายเขตแดนเมืองอุทุมพรพิสัยณเวลานั้น พระองค์เสด็จประทับแรมบนเขาแห่งนั้นเป็นเวลา3 วัน ทรงได้จารึกพระนามสรรพสิทธิ์ไว้กับแท่นปราสาทหลังต้น หรือบริเวณเป้ยตาดีในเวลาต่อมา แล้วทรงประทานนามปราสาทหินนี้ว่าเทพ phraviharn จึงได้พากันเรียกภูเขาแห่งนั้นว่าเขาเทพ phraviharn แต่สามัญชนในเวลาต่อมาเรียกเขา phraviharn ในปีพุทธศักราช 2447 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทำอนุสัญญาสยามฝรั่งเศสคริสตศักราช 1904 และดำเนินการปักปันเขตแดนตามอนุสัญญาดังกล่าว โดยคณะกรรมการปักปันเขตแดนสยามอินโดจีนฝรั่งเศสชุดที่ 1 ได้ทำการปักปันเขตแดนเสร็จสิ้นตั้งแต่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีจนถึงช่องสงามจังหวัดศรีสะเกษโดยใช้พรมแดนธรรมชาติ คือสันปันน้ำที่ขอบหน้าผาเป็นเส้นเขตแดนระยะทาง 195 กิโลเมตร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2450 ได้มีการทำสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสคริสตศักราช 1907 และมีการตั้งคณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีนฝรั่งเศสชุดที่ 2 ทำการปักปันต่อเนื่องจากคณะกรรมการปักปันชุดที่ 1 ระยะทาง 603 กิโลเมตร มีหลักเขตเป็นไม้ 74 หลักเขต ในปีพุทธศักราช 2461 เมื่อหลักไม้ชำรุดผุพังตามธรรมชาติได้มีการเปลี่ยนหลักเขตแดนจากหลักไม้เป็นแท่งปูนจึงเหลือหลักเขตเพียง 73 หลัก โดยหลักเขตแดนเริ่มจากบริเวณช่องสงามจังหวัดศรีสะเกษไปจนถึงบ้านหาดเล็กจังหวัดตราด สำหรับเรื่องแผนที่มาตราส่วน1:200,000 คณะกรรมการปักปันชุดที่ 1 ได้จัดทำขึ้นจำนวน 11 ระวาง แต่ก็ไม่ถูกรับรองว่าเป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันชุดที่ 1 เนื่องจากเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสยังทำแผนที่ไม่เสร็จ ก็ต้องเข้าสู่การเจรจาสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสฉบับใหม่ ซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเขตแดน และคณะกรรมการปักปันชุดที่ 1 ได้สลายตัวไปก่อนที่แผนที่จะตีพิมพ์เสร็จ หลังทำสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสค.ศ. 1907 คณะกรรมการปักปันชุดที่ 2 ได้มีการทำแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ขึ้นใหม่ 5 ระวาง เพื่อใช้แทนแผนที่ 3 ระวางเดิม แต่ทั้ง 5 ระวางใหม่นี้กลับไม่กำหนดค่าพิกัดภูมิศาสตร์ไว้ในแผนที่ ประการสำคัญคือไม่ได้แสดงตำแหน่งหลักเขตแดนลงไว้ในแผนที่ จึงไม่สามารถลงนามรับรองแผนที่ชุดใหม่ได้ จึงเป็นการย้ำเตือนว่าหลักเขตแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชาที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสนั้น ได้ทำการปักปันเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 100 ปี โดยเฉพาะพื้นที่เขาพนมดงรักที่ปราสาท Phraviharn ตั้งอยู่ คณะกรรมการปักปันชุดที่ 1 และคณะกรรมการปักปันชุดที่ 2 มีความเห็นตรงกันว่าให้ใช้สันปันน้ำที่ขอบหน้าผา อีกทั้งคณะกรรมการปักปันทั้งสองชุด ไม่มีการรับรองแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 แต่อย่างใด จึงทำให้ปราสาท Phraviharn อยู่ในดินแดนประเทศไทยโดยตลอดมา ในปีพุทธศักราช 2502 กัมพูชายื่นฟ้องกรณีพิพาทปราสาท Phraviharn ต่อศาลโลก ในระหว่างต่อสู้คดีในศาลโลก คณะทนายความฝ่ายไทยได้ทำการว่าจ้างศาสตราจารย์วิลเลียมสเกลมาฮอร์คณบดีศูนย์ฝึกการอบรมระหว่างประเทศ เพื่อการสำรวจทางอากาศ มหาวิทยาลัยเดลฟ์ในฐานะผู้เชี่ยวชาญฝ่ายไทย ศาสตราจารย์สเกลมาฮอร์ได้ส่งผู้ช่วยคือนายเฟรเดริก อัคมานมาที่เขา Phraviharn และได้ทำการสำรวจอยู่ถึง 10 วันในระหว่างฤดูฝน จึงได้เห็นทางน้ำฝนไหลด้วยตานายอัคมานได้เขียนรายงานประกอบแผนที่แสดงถึงสันปันน้ำบริเวณปราสาท Phraviharn ไปให้ศาสตราจารย์สเกลมาฮอร์เพื่อเขียนคำให้การในชั้นศาลอธิบายสภาพภูมิศาสตร์ที่เป็นจริงในบริเวณปราสาท Phraviharn คำอธิบายของนายอัคมานแสดงให้เห็นว่าเขาได้สังเกตเห็นน้ำฝนตกลงบนหน้าผา ซึ่งเป็นสันปันน้ำทางทิศใต้ของตัวปราสาท น้ำฝนได้ไหลลงทางทิศเหนือ อันเป็นเขตแดนของประเทศไทย และยังได้ระบุด้วยว่าแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ของกัมพูชา ไม่ลงรอยกับสภาพภูมิศาสตร์ที่เป็นจริง เมื่อเปรียบเทียบกับแผนที่ทางอากาศที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแสดงต่อหน้าศาลซึ่งเป็นแผนที่ภาคผนวกที่ 49 ในคำโต้แย้งของไทย นอกจากนี้ข้อสรุปในการสำรวจของศาสตราจารย์สเกลมฮอยังตรงกับรายงานการประชุมของคณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีนฝรั่งเศสชุดที่ 1 และชุดที่ 2วันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2505 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้พิพากษาว่าด้วยคะแนนเสียง 9-3 ลงความเห็นว่าปราสาท Phraviharn ตั้งอยู่ในอาณาเขตภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา ด้วยคะแนนเสียง 9-3 ว่าประเทศไทยมีพันธะที่จะต้องถอนกำลังทหาร หรือตำรวจผู้เฝ้ารักษาหรือผู้ดูแล ซึ่งประเทศไทยส่งไปประจำอยู่ที่ปราสาท Phraviharn หรือในบริเวณใกล้เคียงบนอาณาเขตของกัมพูชา ด้วยคะแนนเสียง 7-5 ว่าประเทศไทยมีพันธะที่จะต้องคืนให้แก่กัมพูชา บรรดาวัตถุชนิดที่ได้ระบุไว้ในคำแถลงสรุปข้อ 5 ของกัมพูชา ซึ่งเจ้าหน้าที่ไทยอาจจะได้โยกย้ายออกไปจากปราสาทหรือบริเวณ Phraviharn นับตั้งแต่วันที่ประเทศไทยเข้าครอบครอง Phraviharn เมื่อปีค.ศ.
1954 โดยไม่มีคำตัดสินว่าด้วยแผนที่และเส้นเขตแดนบนแผนที่และดินแดนแต่อย่างใด หลังศาลโลกตัดสินให้ปราสาท Phraviharn ตั้งอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีของไทยในขณะนั้น ได้ออกแถลงการณ์ผ่านวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในค่ำวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 ว่า
ในวันนี้ ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน ด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เรา จะต้องเอาปราสาท Phraviharn กลับคืนมาเป็นของชาติไทย ให้จงได้ สวัสดี
วันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 พันเอกถนัดคอมัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ทำหนังสือส่งถึงรักษาการเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ เพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ โดยได้ตั้งข้อสงวนสิทธิ์ที่จะเรียกคืนตัวปราสาท Phraviharn โดยให้เหตุผลว่าคำพิพากษาดังกล่าวขัดอย่างชัดเจนต่อบทสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ปีคริสตศักราช 1904 และปีคริสตศักราช 1907 ในข้อที่เกี่ยวข้องโดยตรง ตลอดจนขัดต่อหลักกฎหมายและหลักความยุติธรรม โดยมีข้อความสำคัญที่แปลความแล้วว่า รัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปรารถนาจะตั้งข้อสงวนอย่างชัดเจน เพื่อสงวนไว้ซึ่งสิทธิที่ประเทศไทยมีหรือพึงมีในอนาคต ที่จะเรียกคืนตัวปราสาท Phraviharn ด้วยวิถีทางที่ชอบด้วยกฎหมาย ที่มีอยู่ในปัจจุบันหรือในอนาคต และขอยืนยันคัดค้านคำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ที่วินิจฉัยให้ปราสาท Phraviharn เป็นของกัมพูชา ข้อสงวนสิทธิดังกล่าวนี้เป็นการขอใช้สิทธิเรียกคืนปราสาทในอนาคต และส่งไปยังองค์การสหประชาชาติ จึงไม่เข้าข่ายมีอายุความตามธรรมนูญของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ จึงมีสภาพใช้ได้จนถึงปัจจุบัน จุดยืนก่อนปีพุทธศักราช 2543 1. ประเทศไทยยึดถือเส้นเขตแดนบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ตามเส้นสันปันน้ำที่ขอบหน้าผา โดยอ้างถึงอนุสัญญาคริสตศักราช 1904 และตามรายงานการประชุมของคณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีนฝรั่งเศส 2. ประเทศไทยไม่เคยยอมรับแผนที่ภาคผนวกหนึ่งแนบท้ายคำฟ้องของกัมพูชา ซึ่งเป็นแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ระวางดงรัก ที่ฝรั่งเศสจะทำขึ้นแต่ฝ่ายเดียว 3. ประเทศไทยไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลโลก ปีพุทธศักราช 2505 ที่ยกปราสาท Phraviharn ให้กัมพูชา และได้ตั้งข้อสงวนสิทธิ์เรียกคืนตัวปราสาทไว้ โดยไม่จำกัดอายุความ 4. ประเทศไทยยืนยันว่าพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร บริเวณรอบตัวปราสาท Phraviharn เป็นของไทย เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2543 มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก ปีพุทธศักราช 2543 หรือเรียกย่อๆว่า MOU 43 โดยรัฐบาลไทยในเวลานั้นยอมให้ระบุว่ามีเอกสารตามข้อ 1 ค คือแผนที่ที่จะทำขึ้นตามผลงานของคณะกรรมการปักปันสยามกับอินโดจีนฝรั่งเศส ตามอนุสัญญาฉบับปีค.ศ. 1904 และสนธิสัญญาฉบับปีค.ศ. 1907 จึงเกิดจุดเปลี่ยนไปจากจุดยืนเดิมของประเทศไทยที่ผ่านมา ที่ไม่เคยยอมรับว่ามีเอกสารตามข้อ 1 ค เพราะในความเป็นจริงนั้นมีแต่แผนที่ที่ฝรั่งเศสจะทำขึ้นแต่เพียงฝ่ายเดียว และนั่นก็ไม่เป็นส่วนหนึ่งของสนธิสัญญาฉบับปีค.ศ. 1904 และฉบับปีค.ศ. 1907 และที่สำคัญคือ MOU 43 ก็ไม่ได้ผ่านการรับรองจากรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช 2540 แต่อย่างใด ในปีพุทธศักราช 2546 ได้มีการทำแผนแม่บทและข้อกำหนดอำนาจหน้าที่สำหรับการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกร่วมระหว่างราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรกัมพูชา หรือเรียกย่อๆว่า TOR 46 โดย TOR 46 นั้นได้อ้างถึงข้อ 1.1.3 ถึงแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 เป็นส่วนหนึ่งของข้อกำหนดในการจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยกับกัมพูชา อีกทั้งยังกำหนดพื้นที่ในตอนที่ 6 และในตอนที่ 7 ตามข้อ 3 ของ TOR 46 ซึ่งเป็นบริเวณเทือกเขาพนมดงรักว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องทำการสำรวจหาสันปันน้ำใหม่ เพราะยังไม่เคยสำรวจมาก่อน และจะต้องทำการปักปันเขตแดนด้วย แต่ในความเป็นจริงนั้น คณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีนฝรั่งเศสทั้งชุดที่ 1 และชุดที่ 2 ได้ระบุไว้ในรายงานการประชุมของคณะกรรมการปักปันว่าบริเวณดังกล่าวให้ใช้เส้นเขตแดน คือสันปันน้ำที่ขอบหน้าผา ซึ่งเห็นได้จากตีนเขาพนมดงรัก จึงไม่จำเป็นต้องปักหลักเขตแดนในบริเวณนี้ ผลของ TOR 46 ทำให้กัมพูชามีข้ออ้างที่จะใช้แผนที่มาตราส่วน 1:200,000 และเป็นการทำลายข้อตกลงเมื่อ100 กว่าปีก่อน ที่ให้ประเทศไทยได้เปรียบจากการใช้สันปันน้ำที่ขอบหน้าผา หลังจากทำ MOU 43 และ TOR 46 กัมพูชาเริ่มมีการขนประชาชน กองกำลังติดอาวุธ และสร้างสิ่งปลูกสร้าง ถนน ลุกล้ำเข้ามาในดินแดนประเทศไทย บนเขา Phraviharn มากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 เป็นต้นมา กัมพูชาได้พยายามนำข้อได้เปรียบใหม่ที่ระบุไว้ใน MOU 43 และ TOR 46 ในเรื่องของแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 มาใช้ประกอบการขึ้นทะเบียนปราสาท Phraviharn และพื้นที่โดยรอบให้เป็นมรดกโลกของกัมพูชา โดยมาในรูปของการเสนอแผนผังแนบท้ายคำแถลงการร่วมไทยกัมพูชา ฉบับวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 โดยพบข้อสังเกตว่าในแผนผังแนบท้ายนั้นมีการกำหนดพื้นที่รุกล้ำเข้ามาในดินแดนของประเทศไทย ถึงแม้ว่าในเวลาต่อมาศาลรัฐธรรมนูญของไทยจะวินิจฉัยว่าไม่ให้ประเทศไทยใช้แถลงการร่วมไทยกัมพูชา ฉบับวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 แต่กัมพูชาและรัฐบาลไทยในเวลาต่อมาก็ได้พยายามใช้วิธีอื่นเพื่อให้เป็นไปตามหลักการของแถลงการร่วมฉบับดังกล่าวมาโดยตลอด ด้วยมติของคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ 32 วันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 ได้ขึ้นทะเบียนเฉพาะตัวปราสาท Phraviharn เป็นของกัมพูชา โดยที่ไม่ครบถูกต้องตามเกณฑ์ของระเบียบการขึ้นทะเบียนที่จะต้องมีพื้นที่บริหารการจัดการ หลังจากขึ้นทะเบียนมรดกโลกได้แล้ว กัมพูชาได้ดำเนินการต่อเติมและสร้างสิ่งปลูกสร้าง ถนน ร้านค้า และวางกำลังทหารพร้อมอาวุธสงคราม เพื่อขยายอาณาเขต รุกรานเข้ามาในดินแดนของประเทศไทย โดยอาศัยแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 และมติของคณะกรรมการมรดกโลก ที่แอบแฝงแผนผังบริหารการจัดการของกัมพูชา ตามแถลงการร่วมไทยกัมพูชา ฉบับที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยห้ามไว้ และนั่นก็เป็นสาเหตุให้เกิดการปะทะกับทหารไทยที่เฝ้าดูแลพื้นที่ในกรณีต่อไปนี้ วันที่ 15 กรกฎาคม 2551 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรานารี พร้อมทหาร 20 นาย ไปที่วัดแก้วบนเขา Phraviharn เพื่อเจรจาขอคืนคนไทย 3 คนที่ถูกทหารของกัมพูชาจับไป ขณะอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยกลับมา วันที่ 3 ตุลาคม 2551 เกิดการปะทะกันที่ภูมะเขือ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของเขา Phraviharn วันที่ 6 ตุลาคม 2551 เริ่มจากทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่วางไว้ใหม่ของกัมพูชา จากการลาดตระเวนปกติในพื้นที่ของประเทศไทย และเกิดการปะทะกันเมื่อชุดสำรวจพื้นที่ของไทยไปที่จุดเกิดเหตุ วันที่ 3 เมษายน 2552 ปะทะกันที่บริเวณภูมะเขือ วันที่ 4-7 กุมภาพันธ์ 2554 ปะทะกันที่บริเวณเขา Phraviharn โดยทหารกัมพูชาได้เริ่มยิงใส่ทหารไทยบริเวณภูมะเขือ ทั้งหมดเริ่มขึ้นจากทหารกัมพูชาเป็นผู้เริ่มต้นก่อนทั้งสิ้น จุดเปลี่ยน 1. ประเทศไทยยอมให้กัมพูชาระบุใช้แผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ในการเจรจาและสื่อสารหาความชอบธรรมในการรุกรานแผ่นดินไทย 2. รัฐบาลไทยให้ข้อมูลว่าเขตแดนบริเวณปราสาท Phraviharn ยังไม่ได้ทำหลักเขตแดน โดยจะต้องทำการหาสันปันน้ำใหม่ และปักหลักเขตแดนในบริเวณเขา Phraviharn 3. นักการเมืองไทยทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านไม่กล้ายืนยันว่าประเทศไทยไม่ยอมรับแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 4. รัฐบาลไทยให้ข้อมูลว่าประเทศไทยยอมรับคำตัดสินของศาลโลกคดีปราสาท Phraviharn ปีพุทธศักราช 2505 และเชื่อว่าข้อสงวนสิทธิ์เรียกคืนตัวปราสาท Phraviharn หมดอายุความไปแล้ว 5. หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยสนับสนุนให้กัมพูชานำตัวปราสาท Phraviharn ไปขึ้นมรดกโลกและปล่อยปละละเลยให้ประเทศกัมพูชาส่งกองกำลังทหารและประชาชนเข้ามาในดินแดน 4.6 ตารางกิโลเมตรของประเทศไทยโดยไม่มีการผลักดันออกไป เมื่อวันที่ 22 เมษายน ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 กัมพูชาได้เริ่มเปิดการปะทะกับทหารไทยขึ้นอีกครั้ง บริเวณปราสาทตาควายและกลุ่มปราสาทตาเมือน ที่ห่างจากเขา Phraviharn ไป 158 กิโลเมตร เพื่อนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปสู่เรื่องที่กัมพูชาต้องการคือ ในวันที่ 28 เมษายน 2554 กัมพูชายื่นคำขอต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ขอให้ศาลออกคำสั่งมาตรการชั่วคราว และขอให้ศาลตีความคำพิพากษาในคดีปราสาท Phraviharn ที่ศาลได้ตัดสินไปแล้วเมื่อปีพุทธศักราช 2505 โดยระบุว่าไทยกับกัมพูชามีประเด็นคิดเห็นขัดแย้งกันเกี่ยวกับความหมายของคำพิพากษาศาลดังกล่าว จึงขอให้ศาลตีความคำตัดสินว่าพันธกรณีของไทยที่จะต้องถอนทหาร ตำรวจ และผู้เฝ้าดูแล ที่ไทยส่งไปประจำการที่ปราสาท Phraviharn และอาณาบริเวณใกล้เคียง ออกไปจากดินแดนของกัมพูชานั้น เป็นผลจากพันธกรณีที่ไทยจะต้องเคารพบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา ซึ่งดินแดนนั้นได้มีการกำหนดขอบเขตบริเวณปราสาทและพื้นที่ใกล้เคียงไว้แล้ว ตามแผนที่ภาคผนวก1มาตราส่วน1:200,000 ระวังดงรัก ตามคำฟ้องของกัมพูชาเมื่อปีพุทธศักราช 2505 กล่าวคือกัมพูชาต้องการให้ศาลตัดสินว่าพื้นที่อาณาบริเวณปราสาท Phraviharn ตามคำตัดสินข้อ 2 ของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเมื่อปีพุทธศักราช 2505 คือพื้นที่ตามเส้นเขตแดนที่ปรากฏอยู่บนแผนที่มาตราส่วน1:200,000 ระวังดงรัก เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ศาลได้ออกคำสั่งมาตรการชั่วคราวให้ไทยและกัมพูชาถอนทหารออกจากเขตปลอดทหารชั่วคราวตามที่ศาลได้กำหนดแผนผัง และในวันที่ 15-19 เมษายน พุทธศักราช 2556 ประเทศไทยและกัมพูชาจะต้องไปให้ถ้อยคำต่อศาลโลกณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ จุดจบ หากรัฐบาลไทยจะไปต่อสู้คดีตีความคำพิพากษากรณีปราสาท Phraviharn กับกัมพูชาที่ศาลโลก โดยยังมีจุดยืนและจุดเปลี่ยนที่แตกต่างกันอยู่ในเรื่อง การยอมรับหรือไม่ยอมรับแผนที่มาตราส่วน1:200,000 การใช้เส้นเขตแดนตามแผนที่มาตราส่วน1:200,000 หรือเส้นเขตแดนตามสนธิสัญญาสยามอินโดจีนฝรั่งเศสค.ศ. 1904 และ 1907 การหมดหรือไม่หมดอายุความของหนังสือขอสงวนสิทธิ์ทวงคืนปราสาท Phraviharn ทั้งหมดนี้ทำให้โอกาสที่ประเทศไทยจะพ่ายแพ้คดีต่อกัมพูชาจึงเป็นไปได้สูงจากการใช้จุดเปลี่ยนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2543 อันมีสาเหตุมาจากการทำ MOU 43 และ TOR 46 ดังนั้นจึงมีคำถามว่า 1. ชาวไทยจะยอมรับสิ่งที่รัฐบาลเลือกปฏิบัติเพื่อให้เสียเปรียบต่อกัมพูชาได้หรือไม่ 2. ชาวไทยจะยอมรับคำตัดสินของศาลโลกที่จะตัดสินยกดินแดนเขา Phraviharn ของประเทศไทยให้กัมพูชาตามแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 หรือตามเกณฑ์อื่นๆได้หรือไม่ 3. ชาวไทยจะยอมรับการเสียอาณาเขตทางทะเล อันหมายถึงการเสียทรัพยากรแหล่งพลังงานน้ำมันในอ่าวไทย จากผลของการเปลี่ยนตำแหน่งหลักเขตแดนที่ 73 ตาม MOU 43 และ TOR 46 ได้หรือไม่
เราเผ่าไทยต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพรัง รามถิ่นเรา ถิ่นไทยในแดนทองแหล่งดีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรักเผ่า โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพลึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี